สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตราแรกนะคะ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จะเป็นเหตุฉกรรจ์นะคะ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หรือมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ อนุหนึ่ง เป็นการกระทำในกรณีแห่งข้อหาว่าผู้ใดกระทำความผิดที่มีระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง เจ็ด ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท อนุสอง เป็นการกระทำในกรณีแห่งข้อหาว่าผู้ใดกระทำความผิดที่มีระวางโทษถึงประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปี ถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สามแสน บาท มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เป็นเรื่องเหตุยกเว้นโทษ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ผู้ใดกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วรู้แก่โทษ และกลับแจ้งความจริงต่อศาลหรือเจ้าพนักงานก่อนจบคำเบิกความ หรือการแปลผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ ต่อมานะคะเป็นมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ค่ะ เป็นเรื่องของเหตุลดโทษค่ะ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ผู้ใดกระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หรือมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วรู้แก่โทษ และกลับแจ้งความจริงต่อศาลหรือเจ้าพนักงานก่อนมีคำพิพากษา และก่อนตนถูกฟ้องในความผิดที่ได้กระทำ ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะมาสั้นๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆฟังจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ